สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านในบัตรวันนี้ก็มาอยู่กับผมครับ จินดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูมือใหม่นะครับผม หัดไถนะครับ อยู่ในผานหกใบนะครับผม ว่า ผานรุ่นนี้ว่าจะสู้ดินแบบ ทนน้ำ ทนแห้งได้ไหมเดี๋ยวมาติดตามชมว่าจะเข้าลึกหรือไม่ลึกครับ หกใบครับเบอร์ยี่สิบสี่ ครับโอ้ มาดูกัน อ่าไถครับ ครึ่งบุกครึ่งน้ำโอ้ มือใหม่ก็จะประมาณนี้ครับ จะระเวงครับจะห่างจะเฮินนะครับผม ก็ฝากติดตามผลงานนะครับจินดั้มซิ่งครับยังไม่ดัง เอามาชมครับจอบขุด ของเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ว่าที่หลายท่านบอกว่า ไม่ค่อย อ่า ใช้สัก ถูกใจสักเท่าไหร่ครับเลยมาดู ว่างานแบบนี้จะจอบรุ่นนี้จะสู้ได้ไหม โอ้ผมว่าได้เลยนะครับดู หลายท่านก็ว่าใช้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับ ผานเบอร์ ยี่สิบสี่หกใบครับ ก็ ผมว่าจอบรุ่นนี้น่าจะเหมาะกับ กึ่งบกกึ่งน้ำครับดูนะมาดูการพลิกก่อนครับผมอันนี้ขนาดมือใหม่นะครับ ยังไม่เข้าฝักเท่าไหร่ครับ ดูอ่ะดูการพลิกของหน้าดินครับ แบบนี้หญ้าตายเรียบนะครับผม เนี่ยถ้าได้แบบนี้หญ้าตายเรียบครับ นี่มาแห้งๆนิดหนึ่ง เอาแล้วมาดูตรงที่แฉะๆนิดหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้โอ้นี่นี่นี่ อันนี้ขี้เมานี่ตั้งได้นะครับ คันนี้ตั้งขี้เมาได้เป๊ะเลยสบายเลย นี่มาดู นี่ครับผลงานนะครับ จินดั้มซิ่งครับในมาดูรีวิวให้ดูว่า ผาน ห้ากับผานหก อันไหนจะแน่กว่ากัน ผมก็งงกับเจ้ามือใหม่เหมือนกัน ที่จริงมันต้องผ่ากลางได้แล้วแต่ไม่ผ่านะครับผม กำลังเพลินนะครับในการทำงาน เอามาดูครับผานหกว่าจะเข้าแค่ไหน นี่ อย่างนี้หญ้าตายเรียบนะครับผม ถ้าพลิกสวยๆอย่างเงี้ยสุดยอดครับ อันนี้ขนาดมือใหม่นะ อืม อย่างเนี้ยครับมันอยู่ที่ เจ้า วิ่งตัวหลังนี่แหละ นะครับตัวเด่น ที่จริงมันต้องผ่ากลางอะไรแล้วครับแต่ ยังไม่ได้ผ่าเขายังไม่รู้หลัก แต่ฝั่งนู้น ข้าวจนงอกมาศอกหนึ่งเลยทางนี้ยังไม่ได้หวานเลย มาดูผลงานต่อครับโอ้ผ่านหกนี่ครับ หลายท่านบอกว่าสู้ผ่านห้าไม่ได้ครับ การไถมันต่างกัน ผ่านหกมันจะงานเร็ว งานเร็วก็ อ่า ถ้าตั้งขี้เมาไม่ได้ครับมันจะ บิดซ้ายบิดขวาไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าไถครับ แต่ถ้าผานห้า ถ้าสมมุติว่าตั้งขี้เมาไม่ได้มันก็ยังน่าไถอยู่เพราะ มันใบมันน้อยกว่ามันไม่ค่อยสะบัด แต่ถ้าผานหก ขี้เมาไม่ได้นี่ไถไม่ได้เลยนะครับ มันจะสะบัดซ้ายสะบัดขวามันไม่น่าไม่น่าไถนะครับผม นี่ข้อข้อเสียกับข้อดี นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูผานหกครับ ว่าการตั้งขี้เมาได้จะไถสบายขนาดไหนนะครับผมนี่ขนาดมือใหม่นะครับยังไม่บ่นสักคำนะครับผม นะครับ ไถแบบเพลินมากนะครับ ถ้า ดินสาดกระจายอย่างนี้ครับ เป็นที่น่าขับเป็นที่น่าใช้นะครับผม สำหรับผานหก นี่ มาดูนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับจิ้นดั้มซิ่งครับยังไม่ดังนะครับผม ก็จะลงคลิป ต่อต่อไปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ครับผมก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับ มือใหม่หัดไถนะครับนี่ นี่มาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ ถ้าขี้เมาได้ครับ ท่านใดก็ขับสบายนะครับไม่ว่าจะ เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับลองไถเลยนะครับผม แต่ถ้าขี้เมาไม่ได้นะครับ รอบเดียวรู้เรื่องครับ มันจะเป๋ปลายนะครับผม แล้วก็รถมันต้อง คุมพวงมาลัยตลอด อันนี้ไม่แน่ๆนะปล่อยมือได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาชมอีกครั้งครับ ก่อนที่จะปิดคลิปครับดู นี่ครับผม ดูการพลิกของดินนะครับ ในขนาดมือใหม่นะยังไถได้สวยนะครับผม ถ้ามือเก่าๆแล้วก็โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับวิ่งปรืดเลยนะครับผม นี่มาชมอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะทำการปิดคลิปนะครับดู นี่อยู่กับผานเบอร์ยี่สิบสี่หกใบครับของเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นี่ครับใครว่าไม่เจ๋งไม่เจ๋งอะไรนี่มึงจะนับบัตร ดูเนอะนี่ขนาด ผานหกใบนะครับ มือใหม่เลยนะครับดูอะ ไถแบบ เชิบๆเลยนะครับ นี่อ่ะปอง มึงกระเกลือ แต่ที่จริง ผ่ากลางก็ได้นะครับแต่ แกยังไม่เข้าใจหลักนะครับ ก็เอาไปนี่ไปก่อนให้มัน ให้มันหมดหมดนี่ก่อน ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาตามผลงานต่อครับกับเจ้าผานหก เบอร์ยี่สิบสี่นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม